สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้พบกับคุณครูหนูนะคะ รายวิชานาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้นะคะ เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับละคร ปิดเทอมหยุดอยู่บ้านเด็กๆ คงดูละครกันจนเบื่อเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่า ละครมีความหมายว่าอย่างไร และจำแนกออกเป็นกี่ประเภท ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของละครกันนะคะ เด็กๆ ดูเนื้อหาประกอบได้เลยนะคะ ละครหมายถึงศิลปะการแสดงที่เกิดขึ้นจากการนำภาพประสบการณ์นะคะ หรือว่าจินตนาการของมนุษย์เนี่ยมาผูกเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็แสดงถ่ายทอดออกมาโดยมีผู้แสดงนะคะ ถ่ายทอดเรื่องราวนั้นๆ ให้กับผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวนะคะ แล้วก็ยังมีคนให้คำนิยามคำว่าละครอีกมากมายเลยนะคะ เช่น การแสดงที่นิยมเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆ การแสดงที่ผูกเป็นเรื่องเป็นราว หรือนำเหตุการณ์ต่างๆ มาเชื่อมโยงกันนะคะ แล้วก็หมายถึงพัฒนาการมาจากการละเล่นของการร้องรำทำเพลงของชาวบ้านนะคะ องค์ประกอบของละครนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยเรื่อง เนื้อหาสรุป นิสัยตัวละคร และบรรยากาศค่ะ เรามาดูข้อแรกก่อนนะคะ เรื่องตัวละครจะเจรจาไปตามเนื้อเรื่องของบทละครนะคะ ซึ่งผู้ประพันธ์นะคะจะมีความสามารถในการบรรยายบุคลิกลักษณะนะคะ และก็นิสัยของตัวละครได้เป็นอย่างดี 2. เนื้อหาสรุปนะคะ หรือแนวคิดนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องให้เกิดแบบมีความรักชาติ มีความกตัญญูกตเวที หรือว่ามุ่งสอนคุณธรรมจริยธรรมนั่นเอง ต่อไป 3. นิสัยของตัวละครจะบ่งบอกนะคะถึงบุคลิกลักษณะของตัวละครนั้นๆนะคะ แล้วก็ 4 บรรยากาศนะคะ หมายถึงว่าการสร้างบรรยากาศโดยรอบที่เกี่ยวกับตัวละครนั้นๆ แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อช่วยให้ผู้ชมละครเนี่ยมีความรู้สึกคล้อยตามจริงนะคะ ละครไทยนะคะจะจำแนกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆนะคะ ก็คือละครลำแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ละครลำที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ เด็กๆ ละครลำแบบดั้งเดิมนะคะ ก็จะมีด้วยกันก็คือละครชาตรี ละครนอก ละครในนะคะ ส่วนละครลำที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะมีละครดึกดำบรรพ์ละครพันทาง ละครเสภาค่ะ ละครชาตรีนะคะ คือต้นกำเนิดของละครไทยเลยนะคะ เด็กๆค่ะอันนี้จะต้องจำให้แม่นเลยนะคะ ละครชาตรีนะคะ เกิดจากการละเล่นของชาวบ้านนะคะ ทางภาคใต้นะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะ โดยเรื่องที่นิยมนำมาแสดงเนี่ยคือเรื่องพระสุทนมโนรา หรือเรียกสั้นๆ ว่าเรื่องมโนรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวละครนะคะจะมีเพียง 3 ตัวละครเท่านั้นนะคะ คือ 1 ตัวพระ 2 ตัวนาง และ 3 ตัวตลก หรือเรียกว่าเบตเตเล็ตค่ะ ละครนอกจัดแสดงนอกเขตพระราชฐาน ใช้ผู้ชายแสดงล้วน ดำเนินเรื่องด้วยความรวดเร็ว สนุกสนานเฮฮา ไม่ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องที่นิยมนำมาแสดงคือเรื่องสังทองและก็พระอภัยมณี ละครในจัดแสดงในเขตพระราชฐานในรั้วในวัง ใช้ผู้หญิงแสดงล้วน เรื่องที่แสดงจะแสดงเพียง 3 เรื่อง เรื่องรามเกียรติ์ เรื่องอิเหนา และอุณรุทเป็นต้นแบบของละครรำของไทยที่ยึดถือจารีตขนบธรรมเนียมประเพณี และท่ารำบันทึกไว้อย่างสวยงาม ละครที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ละครดึกดำบรรพ์ปรับปรุงขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับแบบอย่างจากละครของชาวตะวันตก ผู้แสดงจะต้องร้องเองรำเอง การคัดเลือกผู้แสดงจะต้องมีความสามารถทั้งการร้องและการร่ายรำ การแต่งกายจะแต่งแบบยืนเครื่องพระนาง มีฉากแสงสีประกอบตามบรรยากาศของเรื่องนั้นๆ เรื่องที่นิยมนำมาแสดงคือสังทองตอนนางมณฑาลงกระท่อม ต่อมาละครพันทาง เป็นละครที่ปรับปรุงใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เช่นเดียวกัน จัดแสดงตามแบบแผนของละครนอก เน้นสอดแทรกมุกตลกความสนุกสนานเฮฮา ต่อมาละครเสภา จะมีเครื่องประกอบจังหวะพิเศษ คือกรับเสภานั่นเอง ส่วนดนตรีประกอบนะคะ จะใช้วงปี่พาทย์เช่นเดียวกับละครนอก เรื่องที่นิยมนำมาแสดงก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนและไกรทอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้และเนื้อหาวันนี้ไม่เยอะหรือยากเกินไปเลยใช่ไหมคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับละคร เด็กๆ อย่าลืมย้อนทบทวนกันอีกคนละหนึ่งรอบ เพื่อทำใบงานส่งคุณครูนะคะ สรุปเป็นข้อความสั้นๆ และตอบคำถามให้ถูกต้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพ